สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีจ้านะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้นะ ไลฟ์จบนะอัดคลิปจบลบเลยดีไหมถ้าว่าใครไม่ตั้งใจเรียนนะคะ <laughs> วันนี้ครูแม่นิดมาแบ่งปันนะ นะ สามความลับ ที่จะทำให้ทุกคนนะ ชีวิตขาขึ้นค่ะนะ แล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ แล้วก็ ใครที่แบบ การเงินติดขัด เงินน้อยไม่มีเงินเก็บ นะใครที่มาเรียนกับครูครูจะเอาคอนเทนต์จากประสบการณ์ตัวเราเองเลยหรือ เงินไม่มีเนี่ยอยากมีเงินเยอะๆเนี่ยอยากให้เงินไหลมาเทมาเอาแบบเหลือเฟือเอาที่แบบอยากกินอะไรก็ได้กินอยากใช้อะไรก็ได้ใช้นะ ก่อนที่เราจะมีแบบนั้นน่ะนะเราต้องรู้สามความลับนี้ก่อน ขอแต่งหน้าก่อนว่าจะทำอะไร ขอแต่งหน้าก่อนจริงๆแล้วอ่ะ ไม่เชิญพ่อมาทำงานด้วยแต่ไม่ได้ใส่นะคะก็ให้พ่ออยู่เคียงข้างขออัญเชิญนะท่านท้าวเวสสุวรรณโนหลวงพ่อพระสังฆจายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาช่วยลูกนะทำงานด้วยเนาะ ครูก็บอกเลยว่าครูเรียนกับแม่ครูลุงใช่ไหมความรู้ที่ผ่านมาเนี่ยครูเรียนกับแม่ครูลุงจน ครูสามารถจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนได้ในทุกวันแต่ครูก็จะมาเรียนเพิ่มเติมนะ เมื่อกี้ก็จะไปเรียนแต่ว่าขอแบ่งปันก่อนเนาะแต่งหน้าก่อนขอมาแต่งหน้าก่อนค่ะไหนๆก็จะแต่งหน้าแล้วค่ะ ดูได้ไหมนี่คือตัว test นี่คือตัว test แป้งตลับค่ะชื่อว่านางฟ้านะคะเป็นแบรนด์เราจะทำแบรนด์เป็นของตัวเองแต่เรา test ก่อนเนาะทุกคนอ่ะ ทีนี้ในขณะที่เรากำลัง test สินค้าเนี่ย ด้วยความที่เราอ่ะอยากมีรายได้ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมอยากมีรายได้นะอยากมี เงินเยอะๆนะอยากแต่งตัวสวยๆอ่ะ มันมัวหรือเปล่าเนี่ยทุกคน คลิปมัวหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูย้อนหลัง อยากใส่ต่างหู สวยๆอยากทำผมให้สวยๆอ่ะ แต่พอสวยแล้วทำตัวสวยแล้วก็มานั่งแบบ แคร์คนรอบข้างไหมอ่ะ นั่นคือเราอายเราแคร์คนรอบข้างนะคะเป็นแบบนี้ไหม ใครบ้างที่ อยาก หล่ออยากสวยอยากรวยอยากมีรายได้ดีๆอยากมีเงินเยอะๆนะหรือใครไม่ได้อยากมีหรอกนะ อะไรประมาณนี้เนาะทุกคน ครูแบ่งปันทำคอนเทนต์มาเนี่ยสร้างตัวตนทำใน Facebook เนี่ย บางคนเขารวยละนะเขารู้ละเขาก็บอกเราว่าเอ้ยจะมาสอนเขาทำไมนะ ทีนี้พอครูเรียนรู้กับแม่ครูลุงกับคนสำเร็จหลายคนเนี่ย มันทำให้ครูรู้ว่าเฮ้ยตอนที่ครูขายของออนไลน์เริ่มต้นครูขายของออนไลน์ใหม่ๆครูโพสต์เอาเนาะครูไม่ได้มาแบ่งปันแบบนี้ ครูเรียนรู้กับแม่ทีมใช่ไหมคะเขาสอนให้ครูเนี่ยรักตัวเอง สมมติว่าครูขายครีมมันสมมติเนี่ยเริ่มแรกที่ครูขายครีมเนาะทุกคนนะสมมติว่านี้ครูขายครีมเนาะแต่ไม่ใช่ครีมของครูเนาะ แม่ทีมก็บอกว่าให้รักตัวเองนะไอ เนี่ย